สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ พาผู้จัดการ แพ็คต้นพันธุ์นะครับพี่น้องครับผู้จัดการทุกอย่างนะครับเด้อ ทางเฮ็ด ขมุบขมัวอยู่พี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ มื้อนี้ส่งไป7จังหวัดครับพี่น้องครับเนาะ7จังหวัดมีทั้งต้นพันธุ์มีทั้งฮอร์โมน พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือต้นสามรสแสงทองนะครับเด้อ กระทงเล็กนะครับกระทงเล็กปลูกง่ายนะครับให้ผลผลิตภายใน9เดือนนะครับเด้อ มันให้ผลผลิตเร็วกว่าหันอยู่แต่ว่าเราจะเฝ้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ต้นเขาได้6เดือนก่อนนะครับ5เดือนอย่างต่ำนะครับ ถ้าเป็นดอกก่อนเฮากะ เด็ดหน่วยถิ่มเนาะพี่น้องเนาะถ้าต้นบ่ใหญ่นะครับ สำหรับ กระทงเล็กกระทงใหญ่นะครับเด้อ ก็มีบริการอยู่นะครับเด้อ สำหรับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจ บ่าวทัดพร้อมจัดส่งให้นะครับ มื้อนี้ส่ง7เจ้าพี่น้องครับมีเท่าไรต้องฟ้าวเคลียร์มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นบ่ว่างพี่น้องครับ มื้ออื่นไปงานเซิ้นหลายหม่องหลายบ่อนนะครับพี่น้องเนาะ มาอยู่ในปูในป่าก็ยังมีงานเซิ้นอยู่พี่น้องครับ อันนี้คือฝรั่งกิมจูนะครับเด้อพี่น้องเด้อสูงนะครับ1เมตร50นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อก็จะมีเมตร20เมตร3ด้วยนะครับปะปนกันไปนะครับ ลำต้นสูงสวยอวบอึมนะครับ แต่กิ่งก้าน ตรงลำต้นด้วยนะครับพี่น้องครับ รากล้นถุงนะครับปลูกง่าย2เดือนห่อผลผลิตนะครับพี่น้องครับสุดยอดบ่ นะครับเดี๋ยวนะครับเด้อ ของบ่าวทัดนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลย เป็น แดงอินเดียนะครับตัวนี้เนาะ กระทงนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับเด้อ แดงอินเดียนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับเด้อพระเอกมูนะครับ แพงกว่ามูในตอนนี้นะครับเนาะ พอๆกันกับขาวหิมะนะครับสำหรับแดงอินเดีย อันนี้ไป จังหวัดใดเนาะนี่เนาะ หลายจังหวัดหลายก็จำบ่ได้ตัวละพี่น้อง รู้สึกว่าจะไป เดี๋ยวนะครับเด้อ ไปสกลนครนะครับ พี่น้องครับเนาะ ไปสกลนครนะครับ พี่น้องครับบ่าวทัดมาเมื่อนี้ก็จะมาบอกนะครับ เทคนิคการดูนะครับ ระหว่างต้น นมสด นะครับ แล้วก็ ระหว่างต้นนมสดกับจัมโบ้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อแตกต่างความแตกต่างเป็นจังใดนะครับ อ่ะบ่าวทัดสิหยิบ จัมโบ้กับนมสดมาเรียงกันให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ อันนี้คือนมสดนะครับ ต้นนมสดกระทงใหญ่นะครับเด้อ นี่ครับ ต่อพันธุ์ปลาของบ่าวทัดนี่ โคตรโตเลยนะครับ พี่น้องครับมั่นใจได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับเนาะ อันนี้เป็นนมสดนมสดนี่สังเกตง่ายๆครับพี่น้องครับ น้ำจะทีนะครับเด้อ น้ำจะทีนะครับ น้ำของเขานี่จะอยู่ที่นะครับ3 เส้นนะครับ3เส้น3เส้นระยะความห่างของ ตาใบและก็น้ำนะครับเนาะ อันนี้เป็น จัมโบ้นะครับถ้าจัมโบ้นี่ก็ จะอยู่ที่6เส้นนะครับ น้ำนะครับ ห่างกัน6เส้นนะครับเนาะ นี่คือความแตกต่างนะครับเด้อ6เซนถึง7เซนนะครับ ความห่างของน้ำน้ำจะน้อยกว่านะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้ดูยากเลยนะครับเนาะ อันนี้คือจัมโบ้นะครับ ถ้าเป็นนมสดนี่น้ำที่ยิบเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็คือกระทงใหญ่เหมือนกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับบ่าวทัดกำลังแพ็คนะครับเด้อพี่น้องเด้อ กำลังแพ็คนะครับ เพราะว่าเพิ่งเสร็จการเสร็จงานในหัวในสวน8โมง9โมงนะครับก็มากินข้าวกินน้ำต่อ แล้วก็ลุยงานแพ็คนะครับ พี่น้องเนาะ จัดส่งบ่ให้เกินบ่าย 2นะครับ ต้องแล้วก่อนเที่ยงนะครับ พี่น้องเนาะ หรือแล้วเที่ยงพอดีนะครับเนาะ ถ้าแพ็คบ่ทันก็จะเอาไว้เป็นพรุ่งนี้สำหรับ ถัดไปนะครับ พี่น้องครับฮอร์โมนเกษตรอีสานนะครับ ขายดิบขายดีคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ ลูกค้าเอาไปใช้แล้วตอบโจทย์นะครับเนาะ ความต้องการนะครับ บ่าวทัดก็จำเป็นนะครับ ต้องคอยบริการลูกค้า นะครับ ทุกอย่างนะครับ มุ้งล้อมสวนนะครับฮอร์โมนนะครับ ยาป้องกันนะครับแมลงวันทองนะครับ ยากำจัดหนอนกำจัดแมลงวันทองนะครับ มีหมดนะครับเนาะ ลูกเป็นจุดเป็นด่างนะครับแฮชแท็กโนตนะครับก็มียาป้องกันนะครับ ยาแก้ก็มีนะครับ แต่ส่วนมากบ่เน้นแก้นะครับ พี่น้องเนาะจะเน้นป้องกันนะครับเด้อ อย่างน้อยๆฉีดในรั้วในสวนเดือนละครั้งนะครับ พี่น้องครับ เป็นอย่างต่ำนะครับเนาะ เอาอย่ารอให้เป็นนะครับ ถ้าเป็นมาแล้ว เป็นจุดเป็นด่างเป็นกากนะครับ บ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจู พุทราสามรสนะครับ พุทรานมสดนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ พี่น้องเนาะ ถ้ารอแก้นี่มันแก้บ่หายนะครับเนาะ เน้นป้องกันนะครับ อย่าเน้นแก้นะครับ ป้องกันไว้นี่คือบ่ให้มันเป็นนะครับ เพราะมันเป็นมาแล้วแก้ได้ก็บ่หายนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นจุดเป็นด่างเป็นกาก เป็นแล้วมันก็เป็นอยู่หั่นล่ะนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามันบ่ทันเป็นเนี่ยมันดีนะครับเนาะ ไม่มีตำหนินะครับ เราก็จะไม่ต้องแก้นะครับ เพราะว่าการป้องกันนี่คือบ่ให้เป็นแล้วก็บ่ให้ลุกลามพร้อมนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโดยตลอดมานะครับ พี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ และในหน้าที่การงานนะพี่น้องเนาะ สำหรับเกษตรอีสาน Channel มื้อนี้มารายงานความคืบหน้านะครับในฮั้วในสวน ขายดิบขายดีนะครับ จัดส่งทุกมื้อนะครับ คือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องบริการนะครับ บริการเต็มที่นะครับ พี่น้องเนาะ ถ้ามีการหักเพพังนะครับ พี่น้องครับ ลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้เลยครับเด้อ บ่าวทัดก็จัดส่งเคลมให้ใหม่นะครับ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับเด้อ แต่ก็ต้องนะครับ อยู่ในนะครับ ไม่เกินนะครับ 2 อาทิตย์นะครับ หลังจากวันจัดส่งนะครับเด้อ บ่แม่นว่าเฮาเอาไปก็สิบ่รดน้ำนะครับ เห็นว่าบ่าวทัดรับประกันให้ <laughs> ก็ต้องรดน้ำนะครับ พี่น้องเนาะ รดน้ำก่อนปลูกนะครับ รดให้ดินนิ่มไปเลยนะครับเด้อ ก่อนปลูกนะครับ ใบเขียวนะครับ ใบเขียวทนนะครับ พี่น้องครับ ใบเขียวแนวนี้นะพี่น้องครับ ส่งไป ส่งมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮอดแล้วนะครับ ภายในภาคอีสานเฮานะครับเนาะ ถ้าภาคเหนือนะครับ ภาคใต้นะครับ ก็จะประมาณไม่เกิน 3 วันนะครับเนาะ ก็รับประกันต้นพันธุ์ให้พี่น้องป้องปายสู่สุคนคือเก่าคือเดิมนะครับ หลังจากการจัดส่งนะครับ บริการหลังการขายนะครับ ดูแลลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์เสียหายก็เคลมให้นะครับเนาะ วิธีปลูกวิธีการดูแลก็มีให้นะครับเนาะ ฮอร์โมนหรือยาป้องกันต่างๆนานาก็มีให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ บ่ต้องห่วงว่าปลูกซุมื้อนี้สิบ่ได้กิน ย้านหนอน ย้านเพลี้ย ย้านแมลง ย้านในสิ่งที่เฮ็ดบ่ได้นะครับเนาะ พวกปรสิตต่างๆนานานะครับ พี่น้องครับ บ่าวทัดมีบริการ รวมกระทั่งนะครับ มุ้งล้อมสวนนะครับ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยากล้อมนะครับ ก็ดีต่อใจนะครับเนาะ พี่น้องครับ ล้อมขึ้นสูงว่าแม่นสนามกอล์ฟพุ้นล่ะครับ พี่น้องครับเนาะ สูง 4 เมตรนะครับ หย่อนลงมา 50 เซนนะครับพี่น้องครับอยู่ด้านล่างอีก 50 เซนนะครับ ไว้กระสอบทรายทับไว้ทับไว้นะครับพี่น้องเนาะ ไม่ว่าคุณจะใช้ไม้หรือใช้เหล็กนะครับเนาะ แต่พี่น้องท่านใดอยากกางมุ้งบ่ยากครับพี่น้องครับปีแรกเฮาก็เอาไม้นะครับไม้ยูคา นะครับหรือไม้ไผ่ใหญ่นะครับเนาะก็ได้นะครับพอเรามีทุนเราก็ทยอยซื้อมาเทื่อละเส้น2เส้น3เส้นนะครับพี่น้องครับสำหรับเหล็กต้องเป็นเหล็กนิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเหล็กต้องเป็นเหล็กนะครับกัมมันไนต์เท่านั้นนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวทัดขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ติดเบอร์โทรไว้ด้านล่างผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ทักไลน์เข้ามาหรือว่านะครับ พูดคุยสอบถามกันตรงๆเลยก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0820250297 นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ